เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนกับผม ก็ขิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหยวน ลาวพัฒนาเซียนหยวน วันจันทร์ที่ยี่สิบเด้อพี่น้องเด้อวันจันทร์ที่ยี่สิบ มกราสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะ เซียนหยวนมันก็ส่งมาให้แตะมื้อเช้านี่ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาฮอด มาอยู่ สวนสัตว์ขอนแก่นเนาะพี่น้องมาเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่นกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้อยู่หน้าสวนน้ำเนาะพี่น้องเนาะ สวนสัตว์ขอนแก่นนี่พี่น้องแผนที่เพิ่น แผนที่มองไปเที่ยวเพิ่น ตอนนี้อยู่ หน้าสวนน้ำเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่เข้าไปน้ำลูกน้ำเต่าพี่น้อง นางถ่ายอยู่ทางนอก แต่ก็บ่แพงหรอกแต่บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะมันหนาวสิไปเล่นน้ำจังได เห็นบ่ ค่าผ่านประตูก็แค่สี่สิบบาทพี่น้องบ่แพง ของเซียนหยวนนั่น ของเซียนหยวนนั่นเขาตะเลขวิ่งนะพี่น้องเลขวิ่งเขาที่สอง เลขวิ่งเขาสองเลขเลข เลขบนออกเก้าซีซี เลขล่างออกสองเก้าเด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนามือวันศุกร์กัน เลขบนออกเก้าซีซีเลขล่างออกสองเก้า เอามาเบิ่งมาตามกัน เบิ่งน้ำกัน ลาวพัฒนาของเซียนหยวนที่แรกว่าสิ เฮ็ดอยู่ ว่าสิลงอยู่สวนสัตว์ขอนแก่นพุ่นล่ะพี่น้องบาดนี้มันค่ำก็เลยกลับมากลับมาฮอดบ้านเลยพี่น้อง เมื่อคืนนี้วันศุกร์ลาวพัฒนาดอกเก้าซีซีล่างก็คือสองเก้า ของเซียนหยวนนี่เขาตะเลขวิ่งได้พี่น้องเด้อ เลขวิ่งเขาตะเลขวิ่งนี่ของเซียนหยวน เลขวิ่งเขาสองเลขออกสองสองเก้าเนาะพี่น้องของเพิ่นนั้นบ่มี บ่มีก็คือบ่เข้าแล้วพี่น้อง เนาะมาตามกันต่อพี่น้อง ลาวพัฒนาเซียนหยวน กลับมาหอดบ้านหอดซองแล้ว วันจันทร์ได้พี่น้อง วันจันทร์ที่ยี่สิบเนาะ จันทร์ที่ยี่สิบหกแปด ลาวเซียนหยวน ลาวพัฒนาเซียนหยวนบนล่างวิ่งลูด ศูนย์ ศูนย์กับห้าได้พี่น้องเด้อ ศูนย์กับห้า วิ่งบนล่างศูนย์กับห้า ส่วนจับคู่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า หนึ่งสองก็มีมากละ หนึ่งสี่ หนึ่งสองนี่บ่ป่าเลยเนาะเส้นยวนนี่ หนึ่งหก เก้าเก้า เก้าเก้าห้าสาม เอาเก้าสองก็มีมา เก้าเจ็ด ห้าสอง สิบคู่ก็ยังมีตัวกันดิพี่น้อง ยังมีตัวกันดิ มาเบิ่งตัวกัน ศูนย์หก โอ้สวยไหม ศูนย์หกเด้อพี่น้องเด้อ เขียนสิพี่ดีกว่า ศูนย์หก ศูนย์แปด เก้าแปด อือฮึ เอาเก้าแปดได้พี่น้องเด้อเก้าแปด เก้าแปด สิบสามคู่ สิบสามคู่ นี่ตัวกัน อันนี้ตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวกัน เมื่อเบิ่งตัวเน้นบาดนี้ จากสิบสามคู่มาเบิ่งตัวเน้น เน้นที่ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า เก้าเก้า หนึ่งสี่ เก้าเจ็ด หาคู่พี่น้องเบิ่งคัก เก้าเก้าเอ้ยยังมีหาสามอีก เน้นหก สิบสามคู่ สิบสามคู่เน้นหกคู่เด้อพี่น้องเด้อสิบสามคู่เน้นหกคู่เออเดี๋ยว อ่าแม่นถูกต้อง เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ วันจันทร์ที่ยี่สิบมกราคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหยวน วิ่ง ศูนย์ กับห้า ส่วนจับคู่นี่ก็สิบสามคู่บนล่างไปกับ กะขีมีอยู่ ศูนย์ห้าศูนย์เก้า หนึ่งสองหนึ่งสี่ หนึ่งหก เก้าเก้าห้าสามเก้าสองเก้าเจ็ดแล้วก็ห้าสอง ตกกันนี่ก็ ศูนย์หกศูนย์แปดแล้วก็ แปดเก้าเก้าแปดได้พี่น้องเก้าแปดเก้าแปด เพิ่นก็เน้นในหกคู่สิบสามคู่เน้นในหกคู่เด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์ห้าศูนย์เก้า หนึ่งสี่แล้วก็เก้าเก้าแล้วก็ห้าสามแล้วก็เก้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ สิบสามคู่ เน้นหกคู่พี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อเอาขอบคุณเซียนหยวนหลายๆครับผมขอให้พี่น้องโชคหมานกัน สู่ผู้สู่คนเรื่อยๆแห้งปังๆกันขอบคุณเซียนหยวนครับผม เอาตามนี้ได้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักกะจัดตะขัดกระพันได้ เอาขอให้เรื่อยๆแห้งปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม